เขียนเอาไว้นะครับว่าซื้อเถอะของยังออกอีกเยอะนะประมาณนี้ จะยกตั้งทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ต้องวางนอนอยู่ดีไม่มีอะไรเลยและสำคัญป้าย run number มันก็ไม่มีนะครับแน่นอนยังไงก็หักปึ้ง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 สวัสดี KPC KaPae Channel ของแท้ KPC ต้องเขียนด้วยตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับผมวันนี้นะฮะแปะจะเอางานที่ได้จากการจับเบอร์มารีวิวให้ดูกันนะครับคือว่ามันกองเริ่มเยอะแล้วถ้าไม่รีวิวก็เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องเอามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับผมงานตัวนี้แปะได้มาจากการจับเบอร์ที่เพจลุงแลรี่ Special Model นะครับจะเป็นงานอะไรไปดูกับแปะกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็นงานกาอาระของค่าย ซี ดี ซี จับมือกับ PC House นะฮะถือว่าเป็นงานที่กล่องใหญ่นะแต่ว่าไม่หนักอะเรียกว่ายกขึ้นมาห้าชั้นไม่เหนื่อยตัวนี้ยกได้สบายๆกล่องมีแค่ชั้นเดียวแกะดูแล้วนะครับผมด้านหน้านี่จะเขียนเลยว่างานของ ซี ดี ซี นะของ ซี ดี ซี Workshop นะครับแล้วก็เป็นรูปโมเดลกาอาระตัวนี้เลยนะแล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ ซี ดี ซี ด้านข้างตรงนี้ก็มีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเขียนเอาไว้นะครับว่าซื้อเถอะของยังออกอีกเยอะนะประมาณนี้แต่ก็มั่วๆเอานะครับกล่องภายนอกก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวไปดูภายในแล้วก็ประกอบพร้อมๆกับแปะกันเลยดีกว่าไปครับ จะยกตั้งทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ต้องวางนอนอยู่ดี นี่โฟมอ่อนก็ทำมาดีนะล็อกชิ้นส่วนมาเลยนะฮะจุดดีของโฟมอ่อนคือมันสามารถแบบใช้แรงง้างได้แต่ว่าต้องง้างแบบ safe ๆนะถ้าฝืนไปอาจจะมีชิ้นส่วนหักได้นะครับการห่อมาถือว่า safe ดีใช้ได้เลยนี่ ตัวหนีบขามาเลยน่ารักมากขี่ขี่ไอตัวโฟมดำมาเลยนะฮะสวยอะรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับผมการะนะฮะมีน้ำเต้ามาเลยนะครับ เจ้าของโฆษณายาน้ำน้ำเต้าทองนะครับผมหนึ่งชิ้น อ่ะแล้วก็นี่หน้าการะนะครับหนึ่งหน้าเรียบๆง่ายๆดีนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นหาง หรือไม่ก็ทรายนะครับยาน้ำน้ำเต้าทองมาอีกแล้วนะครับคืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูกันตอนที่ประกอบ ชิ้นส่วนนี้ไม่เยอะเลยมีนิดเดียวนะครับมีตัวฐานมีกาอาระมีน้ำเต้าทองแล้วก็มีหัวแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยและสำคัญป้าย run number มันก็ไม่มีนะครับเท่าที่แปะดูป้าย run number ก็ไม่มีอ่ะไปประกอบกันเลยดีกว่าไป เริ่มกันจากเรื่องดีไซน์โดยรวมก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยแปะรู้สึกชอบตัวการะมากๆนะ แต่ว่าเฉยๆกับไอตัวหางเดี่ยวซูกาคุผลนะอาจจะเป็นเพราะว่าไอตัวเนี่ยไอนารูโตะคุราม่าเนี่ยนะมันดูสวยกว่างานนารูโตะของค่าย ที ที เนี่ยมันดูสวยกว่าไอตัวซูกาคุตัวเนี้ยมันเลยทำให้แบบเนี่ยเวลามันมาดูแล้วเนี่ยมันดู scale เพี้ยนอะตัวตัวร่างร่างสถิตมันดูตัวใหญ่แล้วสัตว์หางตัวเล็กนิดเดียวเองดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่งานนี้มันเป็นงานที่ดูมีมิตินะเนี่ยแปะจะอธิบายให้ฟังว่ามันให้บรรยากาศว่าการะกับซูกาคุเนี่ยกำลังลอยอยู่เหนือพื้นดินเพื่อกำลังปกป้องหมู่บ้านถามว่าเอ้าแล้วแปะรู้ได้ไงมีหมู่บ้านนี่ไงเล็กๆนี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวไอหมู่บ้านเนี่ยเนี่ยแปะเพิ่งมารู้ว่ามันคือบ้านของไอหมู่บ้านทรายของเขาอ่ะเนี่ยเขาทำบ้านกันทรงเนี้ยนะครับงานนี้นะครับมันประกอบง่ายแต่มีจุดแอบยากอยู่จุดหนึ่งนะครับซึ่งก็คือไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดที่ที่เริ่มต้นเลยจะเอาน้ำเต้าใส่เข้าไปเนี่ยคืออารมณ์มันประมาณแบบกูเป็น Mission Impossible เลยอะต้องค่อยตะแคงเข้าอะตึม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 เข้าไปอย่างเงี้ยคือถ้าผิดเหลี่ยมนิดเดียวนะไอ้ตัวเล็บซูกาคุเนี่ยมันจะเกี่ยวกับนิ้วมือของกาละแล้วหักแน่นอนยังไงก็หักถ้าเราเข้าผิดเหลี่ยมอะมันจะมีเหลี่ยมเข้าไปคือตอนแรกแปะก็พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่พักหนึ่งอะแต่มันจะมีเหลี่ยมหนึ่งกึบเข้าไปแล้วแม่เหล็กมันจะดูดตึ้ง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 เข้าไปเลยนะครับดูดตึ้งเข้าไปแล้วมันก็จะปลอดภัยนะครับคลิปนี้ก็ไม่หักนะน่าเสียดายอดเก็บสถิติเลยนะครับผมก็ปลอดภัยตัวนี้แต่ในทางตรงข้ามกันไอ้แม่เหล็กตรงนี้ดูดดีใช่ไหมไอ้แม่เหล็ก เนี่ยแม่เหล็กตรงไอ้บ้านเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอะแต่รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเอามาวางไว้เฉยๆอะแล้วก็ทรายตรงจุดนี้นี่ทรายตรงจุดนี้ตรงนี้แปะชอบมากเลยถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้กับแปะ Channel ดูมาทุกคลิปนะตอนแปะ review ไอ้ลูฟี่เทียนทองอะแปะบอกว่าแปะอยากได้ควันโค้งมาล็อกกับแขนไว้มันจะได้ยึดเหนี่ยวไม่ให้มันล้มตัวนี้ครับตัวนี้ทำตามที่แปะบอกตอบโจทย์เลยคือมันจะเป็นล็อกตัวนี้กับฐานด้านหลังไว้ล็อกเอาไว้ซึ่งมันจะทำให้การะเนี่ยไม่เอียง safe งานดีมากช่วยแก้ปัญหาการเอียงได้นะฮะโดยรวมชอบนะก็คะแนนดีไซน์เนี่ยเอาไป เก้าเต็มสิบเลยนะฮะตัวนี้ทีนี้พอมาเรื่องหน้าตาหน้าตาเนี่ยถ้าดูแยกกันนะซูกาคุเนี่ยแปะให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนทำออกมาเหมือนมากนะครับแต่พอมาถึงกาอาระนี่นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนมันจะเป็นตัวกาอาระตอนโตใช่ไหมกาอาระที่ผ่านชีวิตมาแล้วเจอปัญหาต่างๆมามากมายแล้วเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหน้าตาเขาเนี่ยไอตัวเครียดหว่างคิ้วเนี่ยส่วนมากมันจะปรากฏตอนที่กาอาระเป็นเด็กนะครับที่ยังต้องเจอปัญหาความเครียดในชีวิตอุปสรรคในชีวิตเยอะแยะเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ร่องรอยตรงนี้เยอะออกมาหลายฉากเลยแต่ตอนโตเนี่ยไม่ค่อยมีนะตอนโตแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเขาเติบโตขึ้นแล้วเขาไม่ต้องเจอปัญหาอะไรมากมายแล้วเพื่อนก็มีคนในหมู่บ้านก็ให้ความรักกับตัวเขานะครับเขาก็จะไม่เครียดตรงนี้แล้วแต่ตรงนี้ยังติดมาอยู่ยังติดภาพหน้าในวัยเด็กเข้ามาอยู่เพราะฉะนั้นเลยทำให้ดูไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ในทางกลับกันทางด้านด้านล่างส่วนปากเนี่ยโอเคกาละไม่ยิ้มเพราะว่าเขาเป็นพวกแบบพวกหน้านิ่งพวกเสือยิ้มยากนะความเหมือนของหน้าตาตัวนี้เนี่ยแปะให้เหมือนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะเพราะฉะนั้นคะแนนหน้าตาเนี่ยก็เอาไปสักแปดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับพอมาเป็นท่าโพสตัวนี้แปะบอกเลยว่าแปะชอบท่าโพสตัวนี้มากเลยนะมันจะเป็นแบบจุดที่ชอบที่สุดคือไอ้ตัวมือกับตัวนิ้วเนี่ยตัวนิ้วและตัวมือเขามันคือการกำลังทำท่าโลงศพทรายอ่ะซึ่งมันเป็นท่าของกาอาระเลยท่านี้ไอ้ท่าที่มันมือขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็บิดคู่ต่อสู้ตายห่าวายชีวีอยู่ในโลงศพทรายนั่นน่ะ ตายห่าวายชีวีอยู่ในโลงศพทรายนั่นน่ะชอบมากท่าแบบนี้เลยนะฮะท่าโพสตัวนี้เนี่ยแปะให้สิบเต็มสิบเลยนะครับทีนี้มาถึงเรื่อง detail งานที่มันเป็นทรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาอาระก็ดีคอกโคไดก็ดีนะครับถ้าเขาทำทรายออกมาไม่เหมือนทำทรายมาไม่ละเอียดนะมันจะเป็นงานง่อยๆงานหนึ่งเลยที่ดูแล้วยังไงก็ไม่สวยอ่ะงานนี้ไม่ง่อยนะครับ detail เนี่ยทำมาได้ดีเลยนะคือแปะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นทรายที่กำลังลอยขึ้นอยู่จริงๆเนี่ยดูเนี่ยความพลิ้วไหวของทรายเนี่ยที่มันพยุงตัวบ้านเรือนพยุงตัวซูกาคุเอาไว้เนี่ยเนี่ยพยุงบ้านเรือนแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับสร้างขึ้นมาจากทรายจริงๆทำให้ทรายกำลังดูลอยได้เป็นงานที่มีมิติจริงๆนะฮะตัวนี้คือถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นารูโตะนะจะรู้เลยว่าไอ้เสาอย่างเงี้ยเสาตามบ้านเสาอย่างเงี้ยมันคือฉากของเรื่องนารูโตะจริงๆเลยแปลว่าคนที่เขาปั้นเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดมาดีมีการทำการบ้านมาดีตอนที่แปะประกอบนะมันก็แอบมีพวกเม็ดทรายอะ <laughs> ร่วงตามพื้นตามโต๊ะเหมือนกันคือแปะก็ไม่รู้ว่าวิธีทำทรายของเขาเนี่ยเขาเอากาวมาทาชิ้นงานแล้วเขาเอาทรายมาล่อนหรือเปล่าเอาทรายมาล่อนให้มันติดๆอ่ะมันเลยทำให้แบบบางทีมันมีพวกทรายหลุดร่วงมาบ้างอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เดาเอาว่าการทำทรายของเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มันจะแอบเป็นข้อเสียของงานนี้นะคือถ้าใครที่ใช้ตู้แบบแปะเนี่ยตู้แบบโอเพนไม่มีกระจกเนี่ย บอกเลยอนาคตงานชิ้นนี้แม่งอมฝุ่นแน่นอนนะเพราะมันมีร่องทรายไงฝุ่นจะเข้าไปตามร่องทรายแล้วมันจะทำความสะอาดยากมันจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของงานชิ้นนี้นะครับนอกจากทรายแล้วนะยังมีพวกรายละเอียดต่างๆอย่างพวกลายซูกาคุนะ detail เสื้อผ้าลายน้ำเต้าเนี่ย ถือว่าสวยเลยทำมาใช้ได้เลย detail เก็บมากิ๊กเลยนะครับแต่ก็อาจจะมีลงสีเลอะนิดหน่อยนะอย่างไอ้พวกหัวพวกฐานอะไรพวกนี้ลงสีมาเลอะออกนอกเส้นแต่ว่าแต่คิดว่ามันเป็นการจงใจที่ทำให้ออกอะนะเพราะว่าจะมาให้ระบายตรงเป๊ะมันคือทรายนะคุณมันคือทรายเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นแบบว่าออกนอกลู่นอกทางนอกเส้นนอกกรอบกันบ้างตามชิ้นงานต้องเรียกอย่างนี้มันไม่ใช่แบบคนมาดูพี่นี่มันลงสีเลอะนอกกรอบนี่หว่ามันเป็นงานมีตำหนิคุณต้องแยกกันดูก่อน นี่มันคือการจงใจลงสีให้มันออกนอกกรอบเพื่อให้งานมันดูมีมิติของทรายมากขึ้นเพราะฉะนั้นคะแนน detail เอาไปเก้า เก้าพอไม่เอา เก้าจุดห้า เอาไปเก้าพอนะครับเก้าเต็มสิบเพราะฉะนั้นโดยรวมคะแนนแปะให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ เก้าเต็มสิบนะครับผมถือว่าไม่น้อยเลยนะคือตอนแรกเนี่ยแปะคิดว่าตัวนี้มันจะเป็นงานนอกกระแสนะครับเพราะว่ามันมีไอตัวการะของ เจ เอ็ม ใช่ไหมออกมาก็ตัวนั้นอยู่ในกระแสเลยโอ้โหการะ เจ เอ็ม น่าสนใจคนแย่ง pre กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยคิดว่าตัวนี้ยังไงก็เป็นงานลูกเมียน้อยแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะแปะว่าชิ้นนี้เอาไปวางโชว์ได้ไม่อายใครเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นงานงานดีราคาถูกอะตัวเนี้ยแต่มันมีข้อเสียนิดนึงคือแปะหาป้าย run number มันไม่เจอเหมือนมันจะมีอยู่แค่ใต้ฐานอะเอาว่าถ่ายเสร็จแปะจำไม่ได้เลยว่าแปะได้เลขอะไรแล้วถามจะยกดูไหมก็ไม่เอาแล้วขี้เกียจนะครับไม่รู้ว่ามันไม่มีป้าย run number หรือว่าเป็นงานที่ของไม่ครบใครที่มีงานตัวเนี้ยบอกแปะนิดนึงพิมพ์บอกแปะหน่อยก็ได้ว่ามันมีป้าย run number หรือเปล่านะถ้าอยากจะได้งานนี้ครอบครองกันพิมพ์คอมเมนต์มาว่าแปะเปิดเบอร์อยากจะให้เปิดเบอร์เดี๋ยวแปะไปเปิดเบอร์นะครับก็ฝากกด Subscribe Like Share ให้กับ KaPae Channel ด้วยนะฮะเป็นเพจที่รับพรีออเดอร์นะมีเบอร์หวยมีเบอร์บิงโกนะครับแล้วก็มีไลน์กลุ่มเอาไว้ให้พูดคุยโชว์ของกันนะฮะสนใจจะพรีออเดอร์เข้ามาที่ไลน์กลุ่มมาดูที่โน้ตกลุ่มได้แปะจะลงงานที่เปิดพรีออเดอร์ไว้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ